ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเราเนาะใครที่มีผู้ติดตามน้อยๆนะครับหรือยอดฟอลโปรไฟล์น้อยๆก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ KM Social นะครับเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวลิงก์ไว้ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อก็ใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้ครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านกับเพื่อนๆกันได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเนาะ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยนะครับก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับเราก็จะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกันหมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้กันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะขอใช้ในด้านของเพิ่มผู้ติดตามราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันเนาะบริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับก็สามารถมาหาดูกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะขอเลือกเป็นบริการตัวที่2ก็แล้วกันนะครับขึ้นรวดเร็วดีเนาะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้ให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราได้เลยนะครับหลังจากนั้นให้เรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับไปวางใส่ในเว็บไซต์ของเราได้เลยจำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถมาดูขั้นต่ำผสมด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสัก100ก็แล้วกันนะครับเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน100ผู้ติดตามนะครับก็ตกอยู่แค่10 บาทเองเนาะเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณกันได้เลยเนาะ เราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณกันได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่มึงแนบด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบมันได้เลยก็ระหว่างระบบเราดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เพื่อนๆนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่3ช่องทางในการชำระเลยนะครับก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสม500 บาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยนะครับก็สามารถเข้ารับชมกันได้เลยเนาะทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีมากกว่า400กว่าเรื่องเลยมีทางภาคไทยซับไทยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนว่างๆก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับบริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังแล้วกดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมเนาะกดเข้ามาอ่านก็จะกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินนะครับสอบถามปัญหาแอดมินเนาะก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างขออภัยนะเข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืมเนาะ add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีทั้งหมวดหมู่เนาะแจ้งปัญหานะครับแล้วถ้าเราเสร็จเลือกออเดอร์ของคุณใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความหนึ่งกันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถ attach ไฟล์นี้ขึ้นมาหลังจากนั้นให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูยอดผู้ติดตามของเราดีกว่านะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังตอนนี้นะครับผู้ติดตามของเราก็มีอยู่แค่124คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ หลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขึ้นมาครบตามจำนวนที่เลือกไว้ในเว็บไซต์แล้วเนาะก็ทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมยอดให้มาเล็กน้อยด้วยนะครับเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยเนาะส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณนะครับหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมต่ำ100 บาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น 1%เดี๋ยวลิงก์ไว้ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code ในคลิปนี้กันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ